สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว NASREE PANGLAEMAPULAO รหัสนักศึกษา 6350111033 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับการฝึกงานที่บริษัท The Best Account จำกัดค่ะ หัวข้อการนำเสนอในวันนี้นะคะ ประวัติความเป็นมาของบริษัท ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย สิ่งที่ได้รับจากการฝึกงาน ประโยชน์ของการฝึกงาน ปัญหาอุปสรรค และแนวทางในการแก้ปัญหา ข้อเสนอแนะไปฝึกงานในรุ่นต่อไป ประวัติความเป็นมาของบริษัทนะคะ เริ่มดำเนินธุรกิจเมื่อปี 2557 โดยมีชื่อเดิมว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดมั่นคงแอคเคาท์ปัจจุบันนะคะย้ายมาอยู่ที่ 1161 หมู่ที่ 2 ถนนบางแฟบพัฒนา ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้จดทะเบียนก่อตั้งบริษัทขึ้นเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พศ 2564 ในชื่อบริษัท The Best Account จำกัดค่ะ ลักษณะการประกอบธุรกิจนะคะ บริการทางด้านบัญชีให้บริการรับทำบัญชีบัญชีประจำเดือน และประจำปีทั้งรูปแบบของบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล จะประกอบไปด้วยนะคะ จัดทำทะเบียนสินทรัพย์ จัดทำงบทดลองและงบการเงิน จัดทำรายละเอียดประกอบบัญชีที่สำคัญ จัดทำรายการค้าประจำเดือน จัดทำสมุดบัญชีซื้อ สมุดบัญชีขาย บริการทางด้านภาษีอากรนะคะ จัดทำและยื่นแบบแสดงรายการภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจต่อกรมสรรพากรทั้งแบบรายเดือนและรายปี ประกอบไปด้วยภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีนิติบุคคล บริการทางด้านทะเบียนให้บริการรับจดทะเบียนธุรกิจอย่างครบวงจร ประกอบไปด้วยจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะ จดทะเบียนพาณิชย์ การขอใบอนุญาตวีซ่า Work Permit บริการทางด้านประกันสังคม รับทำและยื่นแบบประกันสังคมประกอบไปด้วย แบบนำส่งเงินสมทบประกันสังคมรายเดือน แบบนำส่งเงินกองทุนทดแทนประจำปี แบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงพนักงานเข้าออก ต่อไปนะครับภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ งานด้านทำความสะอาด ได้แก่ทำกวาดขยะถูพื้นล้างห้องน้ำและล้างจานทิ้งขยะ งานด้านเอกสารนะคะ แยกเอกสารใบกำกับภาษีซื้อภาษีขาย แยกเอกสารบิลซื้อบิลขาย แยกเอกสารใบกำกับภาษีซื้อภาษีขาย ตามวันเดือนปี พร้อมเจาะเอกสารเข้าเล่ม จัดเรียงเอกสารบิลใบเสร็จจัดเรียงเอกสารบุคคลธรรมดานิติบุคคลใส่ในแฟ้มย่อย งานด้านบันทึกข้อมูลลงโปรแกรมนะคะ บันทึกรายงานภาษีซื้อภาษีขายในโปรแกรม Excel บันทึกสมุดรายวันจ่ายในโปรแกรม Express บันทึกข้อมูลขายเงินเชื่อในโปรแกรม Express คีย์สต็อกสินค้าในโปรแกรม Excel กรอกเอกสารบุคคลธรรมดาใน Word ยื่นแบบภาษีหักหน้าที่จ่ายผ่านเว็บกรมสรรพากรค่ะ ความสำเร็จของงานที่ได้ทำนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายทุกงานตัวเองสามารถทำงานได้อย่างดี ถูกต้องทันเวลาที่กำหนดทำงานออกมาได้อย่างเรียบร้อยตามความต้องการ และสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายทุกงานเสร็จก่อนที่จะจบฝึกงานภาคฤดูร้อนค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานนะคะ ได้การเรียนรู้การบริหารจัดการได้เรียนรู้วิธีในการทำงานอย่างเป็นระบบ ต้องมีความซื่อสัตย์รู้จักการบริหารจัดการ ใช้ทรัพยากรของสถานประกอบการและการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ช่วยให้รู้จักการปรับตัวเอาตัวรอดในสังคม ช่วยให้รู้จัก การสนับสนุนในการทำงาน ช่วยให้รู้จักการสร้างเป้าหมายด้านการปรับปรุงตนเองนะคะทำให้ตัวเองสามารถมีประสบการณ์ทางการบัญชีเพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ ทำให้งานที่ทำออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้นและทำได้อย่างถูกต้องด้านเทคนิควิธีการนะคะ ได้เรียนรู้วิธีในการปฏิบัติงานการบัญชีจริงจากในบริษัทที่ทำสายงานการบัญชีโดยตรงจึงทำให้เราสามารถสร้างเทคนิคและความรู้ได้อย่างถูกต้องตรงประเด็น ประโยชน์ของการฝึกงานนะคะด้านการบริหารจัดระบบตนเอง ให้ตัวเองสามารถรู้จักการบริหารเวลาเพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายเสร็จได้ตามกำหนดหรือการใช้ชีวิตประจำวันไม่วุ่นวายด้านการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะทำให้รู้จักการทำงานเป็นทีมที่ดีทำให้รู้จักการที่จะต้องช่วยเหลือกันสนับสนุนกันในการทำงาน ด้านการปรับปรุงตนเองนะคะมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นทำให้ตนเองกลายเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบในการทำงาน ด้านเทคนิควิธีการนะคะได้รู้เทคนิควิธีการทักษะในการประกอบอาชีพสายการบัญชีจริงซึ่งสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการศึกษาต่อได้และประกอบอาชีพในอนาคตของตนเอง ปัญหาอุปสรรคและแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะด้านระบบเอกสาร ปัญหาก็คือระบบการจัดเก็บเอกสารของบริษัทยังไม่เป็นระเบียบ จึงทำให้เอกสารอยู่ปะปน เอกสารบางฉบับไม่มีความถูกต้องการแก้ปัญหานะคะควรมีชั้นวางตู้สำหรับใส่เอกสารโดยเฉพาะ เมื่อทำเอกสารเสร็จควรมีการเช็คตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารอีกครั้งด้านสถานที่ฝึกงานนะคะปัญหาสถานที่ฝึกงานยังมีขนาดที่ไม่สามารถรองรับจำนวนที่ฝึกงานได้การแก้ปัญหานะคะควรมีการลด รับนักศึกษาในฝึกงานที่เหมาะสมกับขนาดของบริษัทด้านสถานที่พักนะคะ ปัญหาก็คือจัดสรรเวลาในการเดินทางไปสถานที่ฝึกงาน เพื่อให้ไปฝึกงานที่บริษัทได้ทันเวลาการแก้ปัญหานะคะ เมื่อออกจากที่พักก่อนเวลาทำงาน30 นาทีด้านตนเองนะคะปัญหาก็คือ มีอาการง่วงนอนในบางเวลา การแก้ปัญหานะคะ ให้หาเครื่องดื่มที่ช่วยบรรเทาอาการง่วงนอนและควรมีสติสตังค์ในการทำงาน สิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ และเป็นไปตามที่หวัง คาดว่าพี่เลี้ยงจะใจดีเป็นกันเองอยู่เป็นแบบพี่น้อง สิ่งที่คาดหวังไว้และไม่เป็นไปตามที่หวัง คาดหวังว่าจะได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาไปใช้ในการทำงานนะคะ และสุดท้ายนะคะ ข้อเสนอแนะไปฝึกงานในรุ่นต่อไป ด้านการหาแหล่งที่ฝึกงาน ควรเลือกสถานประกอบการที่เปิดรับให้นักศึกษาฝึกงานได้ฝึกในสายที่ตัวเองสนใจ ควรเลือกสถานประกอบการที่มีความพร้อมต่อนักศึกษาฝึกงานและพร้อมที่จะรับนักศึกษาเข้าไปฝึกงาน ด้านเอกสารนะคะควรติดตามข่าวสารการฝึกงานจากช่องทางของสาขาตนเอง ด้านการเตรียมตัวไปฝึกงานนะคะควรศึกษาวัฒนธรรมความเป็นอยู่สังคมของสถานประกอบการเพื่อที่จะสามารถประพฤติปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม ด้านการฝึกงานควรมีความพร้อมอยู่เสมอเมื่อได้รับมอบหมายงานในหน้าที่ต่างๆ ด้านรายงานการฝึกงานควรมีการทำรายงานอย่างสม่ำเสมอเมื่อเลิกการฝึกงานในแต่ละวันเพื่อที่เนื้อหาในรายงานจะมีความถูกต้องและไม่เป็นการเร่งทำงานเมื่อใกล้กำหนดส่งก็จะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ค่ะ